CYANSKY ทั้ง 2 รุ่นนี้ก็จะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ Fresnel เนี่ยเหมือนกันแต่องศาในระยะเท่ากันเนี่ยตัวนี้แคบกว่า ด้านนี้คือ L2 นะ ด้านนี้คือ L1 เที่ยวกับคนรู้ใจไปกับคนรู้จริง Exotic Holiday สวัสดีครับ หลังจากที่ได้นำเสนอ CYANSKY L1 ไป ตอนนี้มาพบกับ CYANSKY L2 เป็นภาคต่อเนื่องเป็น EP ถัดมาเลยแล้วกัน ส่งมาจาก Emergency Gear Backpack ผู้แทนจำหน่าย CYANSKY อย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะ ก็ขอขอบคุณ CYANSKY และ Emergency Gear Backpack ที่ได้ส่งมาให้รีวิวกันให้ชม ตัวนี้ก็จะมีความแตกต่างจาก L1 เกือบทุกด้านเลย รูปทรงอาจจะอยู่ในธีมเดียวกันในแนวเดียวกัน แต่ว่าคุณสมบัติต่างกันพอสมควร รายการของแพ็กเกจประกอบด้วยสาย headband อย่างดีคุณภาพสูงมากๆ ตัวไฟฉาย L2 พร้อมทั้ง bracket ตัวจับไฟฉาย มีแบตเตอรี่ 18650 ของ CYANSKY ตัวท็อปเลย 3,400 มิลลิแอมตอนมาเขาจะมีแผ่น Protection มาก่อนจะใช้งานอย่าลืมเอาออกด้วย มีสาย USB Type C มาให้อย่างดีเลย 1 เส้นไม่ยาวมากนะครับ มีคู่มือที่มีรายละเอียดครบถ้วน ใบรับประกันในเมืองไทยเราก็มีตัวแทนจำหน่ายที่เป็นทางการของ CYANSKY นะฮะ ก็คือ Emergency Gear Backpack ก็รับประกัน 5 ปี แล้วก็มี O-ring อีก 2 ชิ้นสำรอง ด้านหลังกล่องระบุสเปคคร่าวๆมาให้เกี่ยวกับ FL1 Standard ก็คือมาตรฐานทางด้านการส่องสว่างเขาเนี่ย ถ้า Main Light คือแสงสีขาวมี 4 ระดับ แต่เป็น 3 ระดับปกติแล้วก็ 1 ระดับพิเศษคือเทอร์โบ ถ้า Low 30 ลูเมน runtime 48 ชั่วโมง Medium 150 ลูเมน runtime 20 ชั่วโมง High 450 ลูเมน runtime 8 ชั่วโมง เทอร์โบ 1,300 ลูเมน runtime 2 ชั่วโมง และถ้าเป็น secondary light แสงแดง แสงแดงเนี่ย 10 ลูเมน ทั้งแดงนิ่งๆ แล้วก็แดงกระพริบ ถ้าแดงติดนิ่งๆ constant เนี่ยได้ 50 ชั่วโมง ถ้าเป็นแดงกระพริบได้ 100 ชั่วโมง เพราะว่าการกระพริบเขาก็จะมีช่วงเว้น เขาก็เลยใช้พลังงานน้อยลงไปเท่าตัว น้ำหนัก 110 กรัม รวมแบตเตอรี่แล้วก็สาย ถือว่าเบามากๆเลยนะสำหรับไฟฉายไซส์นี้ แล้วก็น้ำหนักขนาดนี้ออกแบบมาให้เป็นไฟฉายสำหรับงานกิจกรรมกลางแจ้งสำหรับงานวิ่งเทรลโดยเฉพาะเขาก็เลยจะต้องทำออกมาให้ เบาๆ เล็กๆ กระทัดรัด เริ่มจากตัวสายเป็น elastic ที่คุณภาพสูงมาก ตัวสายที่เป็นแถบสีฟ้าเนี่ยจะมีเป็นตาข่าย เป็นตัวช่วยในการระบายเหงื่อระบายความร้อนได้ดี แถบด้านบนด้านล่างเนี่ยเขาก็ทำขอบ เป็นสีเขียวแบบนี้เขียวสะท้อนแสงด้วยนะฮะ รุ่นที่ทำมาเนี่ยกว้างที่สุดเลยคือ 3.5 เซนกว้างมาก ก็ช่วยให้ใส่สบายขึ้นแล้วด้วยน้ำหนักด้วยคุณภาพของสายเนี่ยทำให้เวลาที่ใส่รัดกับหัวรัดกับศีรษะแล้วเนี่ยไม่รู้สึกบีบจนแน่นจนปวดหัว ในขณะเดียวกันตัวซิลิโคนที่อยู่ด้านในนี่ก็มาช่วยเสริมให้ ไม่ลื่นเนี่ยขณะผมใส่ถุงมือลื่นๆอย่างนี้นะรูดไปนี่ยังรู้สึกเลยว่ามันฝืดมี friction แบบชัดเจนมากๆเลยฮะตัวไฟฉายรูปทรงก็ยังคงในคอนเซปต์เดียวกับ L1 แต่ว่าจะมีขนาดมีสเกลที่ ใหญ่ขึ้น มีกำลังส่องสว่างที่สูงขึ้น ใช้แบตเตอรี่ 18650 มีน้ำหนักมากขึ้น เป็นสิ่งที่ต้องพิจารณาต้องเลือกแหละ ต้องการเบาจริงๆ สุดๆเลย 70 กว่ากรัมก็ตัวนี้ ตัวนี้ก็ 110 กรัม อันนี้หมายถึงรวบฐานรวม สายแล้วเรียบร้อยนะฮะ ก็ต่างกันอยู่นิดนึง ท่านบอกเฮ้ยแค่นี้ไม่มีนัยยะสำคัญไม่มีความแตกต่างอะไรสำหรับคนที่ไม่เคยไปเจอสถานการณ์ ไม่ต้องวิ่ง trail เอาแค่เดินป่าเดินขึ้นภูกระดึงอะไรธรรมดาเนี่ย ถ้าไม่เคยไปจริงๆเนี่ยจะรู้เลยว่าน้ำหนักต่างกันนิดๆหน่อยๆเนี่ยโอ้โหถึงเวลาจริงแม้แต่ผ้าเช็ดหน้าผืนเดียวยังอยากทิ้งเลยฮะ <laughs> ท่านต้องประเมินตัวเองนะว่าเหมาะกับ แบบไหนสถานการณ์แบบไหน Runtime มันก็นานขึ้นด้วยนะถ้าใหญ่ ตัวไฟฉายก็เหมือนกันเลยฮะเป็น right angle แบบนี้มีสวิตช์อยู่ด้านบนตัวเดียวโคมก็เป็น TIR ทั้งคู่แบบนี้เป็น Fresnel TIR CYANSKY L2 เนี่ยเขาใช้ emitter เหมือนกันกับ L1 Lumi LED L1 HX แต่ตัวนี้ driver ที่เขาใช้เนี่ยทำให้ได้กำลังส่องสว่างถึง 1,300 ลูเมน 13 วัตต์ แสงก็เป็น 6,500 เคลวินเหมือนกัน แต่มุมแสงต่างกันนะฮะ ตัวนี้มุมแสง spot เนี่ยได้ที่ 24 องศากว้างกว่า และมุมแสงฟลัดก็ได้ถึง 94 องศา กว้างกว่าอีกเช่นกัน กว้างกว่าด้วย แล้วก็แรงกว่าด้วย แสงแดงก็สว่างขึ้น แสงแดงตัวนี้ได้ถึง 10 ลูเมน ในขณะที่ L1 เขาทำ 2 ลูเมนไว้นะ เป็นแสงแดงที่ใช้ emitter ตัวเดียวกันคือ Everbright 2835 โครงสร้างเขาก็เป็นอลูมิเนียมอลลอย aircraft grade นะฮะ 6061 T6 แล้วก็เคลือบผิวแบบ HA3 Hard Anodized 3 ก็คือเป็นระดับ Military Grade เลย แข็งแรงมาก ใช้ e-switch อยู่ด้านบนนี่ตัวเดียวเหมือนกัน กด 0.5 วินาทีติด กด 0.5 วินาทีดับ ถ้ากด 1.2 วินาทีก็เป็นการเข้าแสงแดง ถ้าต้องการจะดับก็กด 0.5 วินาทีก็ดับ กดอีกทีหนึ่ง 0.5 กลับมาที่แสงขาว แสงแดงเขาจะไม่จำไว้นะ แต่แสงขาวเนี่ยเขาจะจำไว้ ก็จะมีโหมดแสงขาวเนี่ยในโหมดปกติเนี่ยก็คือมี low medium High คลิกสั้นๆทีเดียวจะเป็นการเปลี่ยนโหมด Low Medium High วนอยู่อย่างนี้นะครับ จนกว่าเราจะคลิก 0.5 ก็ดับไป ถ้าต้องการไปเทอร์โบ สมมติว่าเราอยู่ที่ Low หรืออยู่ที่ไหนก็ตามหรือไฟไม่ติดเลยก็ได้นะฮะ ดับเบิลคลิก 1 2 ก็จะติดที่เทอร์โบเลย 1,300 ลูเมน ทั้งพุ่งทั้งกว้างเลยตัวนี้กดอีกทีก็ดับ ถ้าไฟดับอยู่ต้องการเข้าเทอร์โบก็ดับเบิลคลิกได้เหมือนกัน 1 2 เข้าได้เช่นกันนะ ถ้าอยู่ที่แสงขาวไม่ว่าโหมดไหนก็ตาม อยู่ที่ Low ที่ Medium ต้องการจะไปแสงแดงก็กดแช่ 1.2 วิได้เหมือนกันมาได้ อยู่ที่แสงแดงต้องการจะเปลี่ยนไปแสงขาวก็กดแช่ 1.2 วิก็มาแสงขาวได้เหมือนกัน เวลาเราเข้ามาที่แสงแดงแล้วนะ กดค้างไว้ 1.2 วิเข้ามาที่แสงแดง กดอีกทีหนึ่งก็จะเป็นแดงกระพริบแบบนี้ กดอีกทีหนึ่งก็กลับไปแดงนิ่งๆ ถ้าจะปิดเลยก็กด 0.5 วิก็จะดับไปแบบนี้ ถ้าต้องการจะล็อกปุ่มกด 1 2 3 4 จะมีสีแดงกระพริบแวบๆมา 2 ที อันนี้คือติดล็อกเอาท์แล้วนะ กดไม่ติดเพื่อความปลอดภัยระหว่างที่เราใส่กระเป๋าล็อกเอาท์ไว้ก็ได้ ถ้าจะกลับคืนเหมือนเดิมก็ทำตามวิธีเดิม 1 2 3 4 เขาก็จะติดมาให้ที่แสงโหมดสุดท้าย ตัวนี้ชาร์จ USB Type C เหมือนกันแต่เร็วกว่า L1 เนี่ยชาร์จได้แอมป์เดียว ตัวนี้ได้ 2 แอมป์เพราะว่าแบตเตอรี่เขาความจุเยอะกว่ารองรับกระแสชาร์จได้สูงกว่าอยู่แล้วนะฮะ 3,400 มิลลิแอมป์ 18650 3.7 โวลต์มาตรฐานเลยนะครับ เป็นแบบหัว button head ขั้วบวกทางด้านในนี่ก็จะเป็นขั้วแบบสปริง สปริงขั้วลบก็เป็น gold plate ไม่มีแม่เหล็กมาให้ เขาต้องการลดน้ำหนักกันแบบสุดๆนะฮะ ถ้าถอดมาใช้เป็นไฟฉายมือถือก็ใช้ได้ปกติแบบนี้เหมือนกัน หรือจะใช้แบบติดกับ bracket แล้วเอา bracket ไปติดกับอย่างอื่น เป้น้ำ สายเข็มขัด สายสะพายกล้อง สาย MOLLE ของเป้ tactical ก็ใช้ได้เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะลองชาร์จด้วยสายหัว Type C 2 ด้าน ต้องเผื่อไว้อะเวลาเราเดินทางไม่ต้องพกสายไปเยอะ เพราะโทรศัพท์เราใช้ C to C อยู่แล้ว แล้วก็ใช้ C to C เลยจะได้ไหมอ่ะเดี๋ยวเราลองเสียบ C แล้วก็ลองมาเสียบเข้ากับ ตัวนี้ดู เข้านะครับ ในขณะที่ชาร์จแสดงสถานะเป็นสีแดง เต็มแล้วตัดเป็นสีเขียว A to C ก็คงไม่มีปัญหาอะไรมั้ง เพราะว่าสายที่เขาแถมมาก็ A to C นะเนี่ยเส้นนี้เป็น A to C เนาะมันก็ต้องได้อยู่แล้วล่ะ เพราะเป็น default ของเขามา ทีนี้จะดูว่ากระแสชาร์จเขาสูงปานไหน ชาร์จแรงนะฮะ อันนี้ขนาดแบตเตอรี่ในเครื่องเนี่ยยังเหลือตั้งเยอะนี่ก็ขึ้นไปถึง 1.8 1.9 แล้วเกือบจะ 2 แอมป์แล้วนะฮะ ถือว่าให้กระแสชาร์จที่ตรงสเปคเลย แบตในนี้เหลือน้อยกว่านี้น่าจะขึ้นไปถึง 2 แอมป์ได้ตามสเปคเลย แต่ถ้าอยู่บ้านหรือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ถอดมาชาร์จข้างนอกได้ก็แนะนำหาเครื่องชาร์จดีๆ สักเครื่องหนึ่งเอาไว้ชาร์จข้างนอก ถ่านจะได้มีโอกาสฟื้นฟู ดีกว่าชาร์จในตัว ตัวเขามี O-ring มาให้ แล้วก็มี กรีซหรือมี lubricant หล่อลื่นใส่มาให้พอสมควรแล้ว สวิตช์สัมผัสได้นุ่มนวลแล้วก็ response การตอบสนองกำลังดีไม่ดังได้ยินรู้สึกได้เฉพาะตัวของเราตัวของคนกดเนี่ย ทีนี้ดูเรื่องของแบตเตอรี่เลเวลก็คือการเช็คแบตนั่นเองว่าอยู่ในระดับที่เท่าไหร่แล้วกดลงไปนิดนึงก็จะติดอยู่ 3 วินาทีนะฮะถ้าเป็นเขียวเนี่ยก็คือ 80 ถึง 100 กดไปแล้วถ้าเป็นเขียวกระพริบก็ 50 ถึง 80% ถ้า กดไปแล้วเป็นแดงติดนิ่งๆก็มีไฟอยู่ 20 ถึง 50% ถ้า กดไปแล้วเป็นไฟแดงกระพริบ ก็มีน้อยกว่า 20% มีระบบ low voltage warning ด้วย คือตัวนี้เขาจะทำงานได้ที่ 3 โวลต์ถึง 4.2 ตัวนี้นอกจากใช้ถ่าน 18650 แล้วเนี่ย ในโอกาสที่ฉุกเฉินในเวลาที่มันวิกฤตหรือว่าจำเป็นเนี่ย สามารถใช้แบตเตอรี่ลิเธียมแบบชาร์จไม่ได้นะ ก็คือ CR123A ก้อนละ 3 โวลต์ 2 ก้อนใส่เข้าไปได้ด้วย เพราะว่าเขารองรับแรงดันได้ถึง 6 โวลต์ด้วยนะครับ เมื่อแรงดันลงมาถึงระดับ 3 โวลต์แล้ว เขาจะมีไฟแดงเตือนกระพริบเตือนตรงนี้ 3 ครั้งต่อวินาที แล้วก็จะตัดระบบอัตโนมัติเลยเมื่อแรงดันต่ำกว่า 2.8 โวลต์ เป็นการ protect ทั้งตัวแบตเตอรี่ทั้งตัว วงจรทั้งตัว emitter ไปด้วยเลยสำหรับใน topic ของการกันน้ำเนี่ยก่อนจะลงน้ำเช็คอีกทีนะครับ พอร์ต USB ตรงนี้สำคัญมาก ตรงนี้แหละเป็นจุดอ่อนเลยสำคัญเลย ค่อยๆลงนะ ลงแรงเดี๋ยวโต๊ะผมไม่อยากให้มันเปียกเดี๋ยวผมทำงานอื่นต่ออีก ผมไม่ได้สะดวกนะ วันนี้ฝนตกอยู่ด้วยฟังดีๆ ก็จะได้ยินเสียงฝน ผมก็เลยไม่สะดวกที่จะลงไปในสระว่ายน้ำอย่างนี้ไม่ร้อนนะฮะเพราะว่าเขาใช้ระบายความร้อนด้วยน้ำ กันน้ำได้ดี มาชมแสงของ CYANSKY L2 เดี๋ยวลองไล่แสงในระดับ Low ให้ดูก่อนนะ Low 5 เมตร ไกลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ถึงประมาณ 7-8 เมตร ก็ยังเห็นอยู่นะฮะ Low ใช้ได้เลย CYANSKY L2 Medium ไปถึง 10 กว่าเมตรเลย 15 เมตรเลยครับ แค่ Medium โอ้ 20 ก็ถึงนะครับ ที่กำแพงสีขาวด้านในคือ 20 เมตร นี่ High ครับของ CYANSKY L2 สว่างมาก High แล้วก็ลองแพนไปที่ 30 เมตรครับ ที่ตรงบริเวณดงกล้วยนะฮะ 30 เมตร 30 เมตร เลยไปจนถึงบ้านหลังสีขาวข้างหลังนั้นคือ 50 เมตร ดูที่ยอดไม้ครับ 30 เมตรเหมือนกัน สว่างใสมากเลย ใช้ได้ครับ High High ก็เหลือกินแล้วนะครับตัวนี้ ลองดูเทอร์โบกันหน่อยครับ เทอร์โบเข้มมาก ลองดูที่ 30 เมตรเนี่ย เหลือๆเลย แต่ได้ไม่นานนะครับ ใช้ศาสตร์ชั่วครั้งชั่วคราว 30 เมตร 35 เมตร 50 เมตร ตรงบ้าน คราวนี้ดูแสงแดงของ L2 นะ ประมาณนี้ ห่างจากมือประมาณ 1 เมตรนะครับ เดี๋ยวดูแดงกระพริบจากระยะไกลๆ คราวนี้ลองเปรียบเทียบข้างนี้ ข้างนี้จะเป็นที่เขย่าเขย่าอยู่นี่จะเป็น L1 ข้างนี้เป็น L2 นะครับ L1 L2 ลองดูกระพริบต่างกันไหมครับ อันนี้ L1 อันนี้ L2 ระยะประมาณ 10 เมตรนะครับ นี่ L1 นะครับ อันนี้ L2 เปรียบเทียบ L1 กับ L2 โลทั้งคู่ ดวงขวา L1 ดวงซ้าย L2 L1 นะครับ นี่ L2 ครับ ต่อไปเป็น Medium L1 L2 มาเป็น High L1 L2 ลองดูเทอร์โบนะครับ L1 L2 800 กับ 1,300 ครับ ยังไงก็ต่างกันนะฮะ วันนี้จะลองเปรียบเทียบที่ระยะไกลกันนะ สักนิดหนึ่ง L1 Turbo ครับ นี่ L2 Turbo นะครับ ระยะเท่ากันไกลสุดที่ 25 เมตร อันนี้ L1 25 เมตรเหมือนกัน ที่มุมสุดของกำแพงสีขาวนะครับ อันนี้ก็ L2 L1 ลองดู L1 ที่ High ระยะไกลสุด 20 เมตร ตรงกำแพงสีขาวด้านในสุด 20 เมตร L1 ที่ High ลองดู L2 ที่ High นะครับ L2 ที่ High 20 เมตร 25 เมตร เท่าๆกันฮะ ระยะเดียวกันเลย ลองเทียบดูก็ได้ฮะ นี่ L1 L2 เฟดมืด ต่อมา Medium L1 ที่ระยะ 15 เมตร Medium L2 ที่ระยะ 15 เมตร L1 15 เมตร L2 15 เมตร ที่พยายามเปรียบเทียบตัวนี้เพราะว่าเป็นจุดที่จะใช้งานในการวิ่งเนี่ยประจำเลยนะครับสำหรับระยะ ประมาณนี้ฮะ10 เมตร 15 เมตรเนี่ยเป็นระยะปลอดภัยที่เรา ยังตัดสินใจ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าทันนะครับ เราดู High ที่ระยะ 30 เมตร 35 เมตร ที่ตรงบริเวณต้นกล้วยนะครับ High 30 เมตร High ของ L2 ครับ ระยะ 30 เมตร 35 เมตรเหมือนกัน ท้องฟ้าสว่างเพราะว่ามีทางด่วนอยู่ด้านหลังนี่ L1 High L2 High ระยะเท่ากันครับ เฟดมืดครับ ลองดูเทอร์โบนะครับในระยะ 35 เมตร 40 เมตร ถึง 50 เมตร ตรงบ้านหลังสีขาว อันนี้ L1 L1 เทอร์โบ นี่ L2 เทอร์โบ L1 เทอร์โบ L2 ชัดเจนเลยนะครับ 1,300 กับ 800 ยังไงก็มีความแตกต่างครับ หลังจากไปชมแสงกันมาแล้วนะครับ ผมก็ อดไม่ได้ละที่จะเอามาเปรียบเทียบเพราะว่าในแสงนี่ก็จะมีเปรียบเทียบด้วย แต่ขนาดเนี่ยบอกยากนะครับว่าท่านจะเหมาะกับตัวไหนจะลงตัวกับตัวไหนท่านต้องถามตัวเองนะไม่มีใครตอบแทนได้ ตัว Fresnel เนี่ยเหมือนกัน แต่องศาตัวนี้กว้างกว่าในระยะเท่ากันเนี่ยตัวนี้สปอตแคบกว่า ลองดูนะครับ เห็นไหมฮะว่า L2 กว้างกว่า ด้านนี้คือ L2 นะ ด้านนี้คือ L1 Medium Medium ก็ยิ่งเห็นชัดเลยว่า L2 เขากว้างกว่า Medium ต่อ Medium ด้วยกันเนี่ย L2 เขาก็แรงกว่า แรงกว่าในทุก step อะครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงความพอใช้งานไหมกับระยะทั่วๆไประยะหวังผลระยะสายตาที่เราวิ่งไปเนี่ยมันก็พอการวิ่ง trail เนี่ยมันไม่ได้วิ่งแบบเร็วมากๆ ไม่ได้วิ่งแบบ sprint 100 เมตรอะไรมันจะ ไปได้ไม่เร็วมากหรอกเพราะด้วยพื้นที่ที่มันเป็นหินเป็นหินลอยเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นแอ่งเป็นเนินเป็นแอ่งน้ำมีระยะตัดสินใจที่ 7-8 เมตรเนี่ยสบายๆละ 10 เมตรเนี่ยเต็มที่นะครับไม่ใช่วิ่ง trail อย่างเดียวนะแม้แต่การ hiking การ trekking การทำงานภาคสนามอยู่เวรยามการตรวจอะไรในเวลากลางคืนเนี่ยท่านเองจะเป็นผู้ที่ตอบตัวเองได้ว่าประมาณไหนแบบไหนที่เหมาะกับเรา ลองดูเรื่องการกินกระแสเขาหน่อยแล้วกัน ตั้งมิเตอร์ย่านแอมป์ไม่ใช้ power supply นะฮะ วัดให้เหมือนลักษณะการใช้งานจริง ถ้าใช้ power supply ผมจะง่ายกับชีวิตมาก Low 52 มิลลิแอม medium 271 มิลลิแอม High 1 แอมป์ 1 แอมป์กว่าๆนิดๆลดลงมาเหลือ 900 กว่าแล้ว ดูเทอร์โบนะฮะ 1.6 ด้วยซ้ำไปขึ้นมา 1.6 แล้ว เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันดูว่าเขาจะ drop ภายในกี่นาที เขาบอกไว้ 1 นาทีนะ ตาม discharging curve ที่เขาแจ้งมา แต่ที่ผมไปลองภาคสนามมาจริงๆเนี่ยมันนานกว่านั้นอ่ะลองดูว่าเขาจะ drop ภายในกี่นาที discharging curve เนี่ยเขาบอกว่าจะ drop ลงมาจาก 1,300 ลูเมนมาเหลือ ประมาณ 800 ลูเมนเนี่ย ในเวลาประมาณ 1 นาที แต่นี่ผมใช้มาเกิน 1 นาทีไปพอสมควรแล้วนะครับ ก็ยังไม่ drop นะยังอยู่ได้เหมือนเดิม ห้องไม่ได้เปิดแอร์นะฮะอุณหภูมิปกติ ตอนนี้เริ่ม drop แล้วเริ่ม drop แล้ว เหลือ 1.39 1.4 จาก 1.6 นะครับ เริ่ม drop มาแล้วประมาณ 2 นาทีกว่าเนี่ยเกือบเกือบ 3 นาทีเนี่ยถึงจะลงมา สรุปว่า drop จริงนะแต่นานเกินกว่าใน discharging curve ที่เขาระบุมา แล้วก็ตรงกับที่ผมไปทดสอบภาคสนามมาแล้ว ก็เกินกว่านั้นเหมือนกัน การปรับองศาตัวนี้ก็ปรับเหมือนกันกับ L1 ก็คือใช้ หมุนทั้งตัวนี้เลย วัสดุที่เขานำมาใช้ทำเป็น bracket เนี่ยดี เวลาหมุนแล้วไม่ทำให้ตัวไฟฉายเป็นริ้วเป็นรอย แล้วก็มีความหนืดที่เหมาะสมพอประมาณเลย ก็สรุปว่า CYANSKY ทั้ง 2 รุ่นนี้ก็จะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับเขาทำออกมาเนี่ยเขาก็คิดออกมาพอสมควรแล้วล่ะ คิดว่าน่าจะเป็นการออกแบบโดยผู้ที่มีประสบการณ์ ในการใช้งานพวกนี้อย่างจริงจังอ่ะไม่ใช่คนทำไม่ได้ใช้คนใช้ไม่ได้ทำแบบนั้นแน่นอน สำหรับ CYANSKY ขอบคุณที่ติดตามนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ